สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันศุกร์ที่ 27 มกราคมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ราคาทองคำเนี่ยได้ขึ้นไปไฮนะคะ เมื่อคืนนี้ที่บริเวณ 1,731 นะคะ แล้วก็ย่อตัวมาในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ราคาปิดเมื่อคืนนี้ในตลาดโคเมกที่ระดับ 1,726.70 นะคะ ก็เพิ่มขึ้นได้ถึง 26.60 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ โดยมีสาเหตุจากการที่ รับข่าวเรื่องเฟด มีระบุว่าอัตราดอกเบี้ยมีแนวโน้มอยู่ในระดับต่ำใกล้ 0% จนกระทั่งถึงปี 2014 นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ค่าเงิน US ดอลลาร์ก็ได้อ่อนค่าลงนะคะ เนื่องจากการถือครองสินทรัพย์ในสกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยให้ผลตอบแทนต่ำนะคะ ไม่ดึงดูดใจนักลงทุนในการถือครอง US ดอลลาร์ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็ออกมาค่อนข้าง mix นะคะ ส่วนสถานการณ์ทางด้านยูโรโซนดีขึ้นนะคะ เมื่อกรีซ ประกาศว่านะคะเจ้าหนี้ ภาคเอกชนเนี่ยพร้อมที่จะยอมรับอัตราดอกเบี้ยผลตอบแทนในระดับ ที่ต่ำลงมาจาก 4% นะคะ ก็คือที่ระดับ 3.75% และทางด้านอิตาลีก็ขายพันธบัตรรัฐบาลได้ ในอัตราที่ มีต้นทุนที่ต่ำลงด้วยนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะออกมา mix นะคะ อย่างเช่น ยอดซื้อสินค้าคงทนเนี่ยก็เพิ่มขึ้น แต่ยอดขายบ้านนะคะ ปรับตัวลดลง จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจเนี่ยปรับตัวลดลง เรามาดูทางด้านตลาดหุ้นอื่นๆนะคะ ดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ อย่างดัชนี DAX ของเยอรมันนะคะ เพิ่มขึ้นกว่า 1% ฟุตซี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนดัชนีหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลง โดยมีแรงขายทำกำไรออกมานะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบในเมกก็ปรับเพิ่มขึ้นมา 0.3 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปิดที่ 99.70 จากค่าเงิน US ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะคะ ค่าเงินยูโรก็แข็งค่าขึ้นนะคะ SPDR ถือทองคำเพิ่มขึ้นซื้ออีก 1.51 ตันนะคะ จากที่เมื่อวานซื้อไป ประมาณ 9 ตันนะคะ เรามาดูกราฟกันนะคะ สำหรับกราฟในราย 2 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะเห็นชัดเจนว่าราคาทองคำเนี่ยขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ 1,730 นะคะ แล้วก็ย่อตัวลงมา ถ้าดูจากกราฟในราย 2 ชั่วโมงเนี่ยก็จะเห็นว่ามีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,717 นะคะ แล้วก็ถัดไปที่บริเวณ 1,703 นะคะ ส่วนถ้าเราดูกราฟในรายวันนะคะ เราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยเมื่อคืนนี้ได้ขึ้นมาชนแนวต้านแล้วนะคะ วันนี้ก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลงมา ซึ่งแนวรับที่เราให้ไว้นะคะในระดับวันเนี่ยเราก็มองที่บริเวณ 1,710 นะคะ ก็คือเส้นฟิโบนัชชีนะคะ แล้วก็ถัดมาก็คือ บริเวณ 1,703 นะคะ นักลงทุนที่ปิดทำกำไรไปแล้วนะคะ ในช่วงเมื่อคืนนี้ที่ 1,730 เนี่ย ก็รอย่อตัวนะคะ เพื่อที่จะเข้าซื้อเมื่อช่วงราคาอ่อนตัวลดลงนะคะ จากนั้น ก็ถือต่อนะคะ มองว่าในสัปดาห์หน้ามีโอกาสที่จะขึ้นไปที่บริเวณ 1,760 ได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดย่อตัวลงมานะคะ บริเวณ ใกล้ๆ 1,700 นะคะ ก็เป็นโอกาสที่นักลงทุนเนี่ยสามารถเข้าไปเปิดลองได้นะคะ ส่วนนักลงทุนระยะสั้นนะคะ ก็รอย่อตัวนะคะ บริเวณ 1,710 ถึง 1,703 นะคะ เข้าเล่นรอบใหม่นะคะ โดยมีจุด stop loss นะคะ ถ้าหากว่าหลุดบริเวณ 1,680 ลงมานะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ